เพื่อนรู้ไหม เวลาฝึกอานาปานสติไปนานๆ มันไม่ได้มีแต่กับดักง่ายๆ ยังยากสงบเร็ว แต่จะเริ่มมีกับดักขั้นลึกที่ซ่อนอยู่ในความสำเร็จของเราเอง อย่างแรกติดสุขจากสมาธิ เรารู้สึกว่าพอเข้าฌานแล้วดีมาก ก็เลยอยากอยู่ตรงนั้นนานๆ ใจจึงค่อยๆ กลายเป็นการเสพสุขมากกว่าการรู้เท่าทัน อย่างที่สองสำคัญมั่นหมายในประสบการณ์พิเศษ บางครั้งเจอแสง เสียง นิมิต หรือความรู้สึกเบาสบาย แทนที่จะรู้แล้ววาง กลับไปตีความว่าตนเองพิเศษ นี่เป็นกับดักที่พระอริยะท่านเตือนเสมอว่า มันพาเราหลงทาง วิธีแก้ไม่ใช่การห้ามสิ่งเหล่านี้เกิด แต่คือรู้เท่าทันแล้วกลับมาที่ลมหายใจเหมือนเดิม จำไว้นะเพื่อน อานาปานสติไม่ได้ฝึกเพื่อเก็บภาพสวยๆในใจ แต่ฝึกเพื่อให้เราเห็นความจริงของกายและใจทุกขณะ ถ้าวันไหนใจสงบ ก็รู้ว่าสงบ วันไหนฟุ้งซ่านก็รู้ว่าฟุ้ง ไม่ต้องพยายามเปลี่ยน แค่รู้แล้ววาง นี่แหละเพื่อน สติที่ใช้ได้จริงทั้งในสมาธิและในชีวิตประจำวัน เพื่อนเคยติดอยู่กับอาการพิเศษ หรือสุขในสมาธิไหม และเพื่อนผ่านมันมาได้อย่างไร เล่าไว้ให้เพื่อนคนอื่นได้เรียนรู้ด้วย